สวัสดีครับ AIS Play ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2022-2023 นะครับ วันนี้มาชมเกมนัดที่ 23 ของฤดูกาลครับ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่ครับ กระบี่ FC เจ้าถิ่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ FC ครับ วันนี้เริ่มเกมการแข่งขันครับ กระบี่ FC เจ้าถิ่นในชุดสีเหลืองครับ บุกจากซ้ายไปขวาจากทางหน้าจอก่อนแต่ว่าทิ้งยาวไปข้างหน้าก็
ต่อจังหวะให้เพื่อนเลยครับช่วยโฮจู
อย่างดักได้ครับ แต่เชียงใหม่ก็ สวนกลับขึ้นมาได้เร็วเหมือนกัน ขึ้นมาแล้วคิมโบยองหาเพื่อนอยู่แล้วใส่เองเลยบอลฉลับนิดนึงแต่ว่าเอารับกระชอกนิดนึงโอ้โหทางแก้ตัวได้ครับพานุพันธ์แต่ต้องต่อไปให้ถึงด้านในให้ได้ก่อนครับ เอ็มบ้า ให้เข้ามาที่ชเวฮจูตอกส้นมาลูกนี้แล้วสอดมารับบอลเตชินโดนกระแทกครับก่อนที่จะเข้าไปในเขตโทษได้ฟาวล์ครับระยะอันตรายซะด้วย
โอ้โห
บาดาลีปั่นเองหูลูกนี้ข้ามคานไปแบบได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ
จังหวะปั่นด้วยซ้ายของมาดาลี ก็ตามสูตรเลยครับ
ตะวันดีดเข้าด้านในให้ริมชังยุน ปาดต่อมาแล้วมีตัวเติมขึ้นมาครับได้กดลูกนี้บ้างแล้วบอลเฉียวเสานิดเดียวเท่านั้นโอ้โหได้ลุ้นเหมือนกันครับเชียงใหม่ ราดให้มาแล้วบาดาลีจะชิ่งเร็วโอ้แต่เตชินก็ยัง เอามาจนได้ครับแล้วสุดท้ายเรียกฟาวล์ได้ครับ
แล้วเป็นอีกหนึ่งคนที่ รับใบเหลืองไปนะครับโอ้โหคราวนี้เป็นแบ็กซ้ายบ้างครับดูครับ ดูจังหวะของสราวุธ โอ้โห นี่เตะอัดหนักมากนะครับคือ
ลูกฟรีคิกจังหวะนี้ครับเอกราชปั้นแก้ว เปิดโด่งเข้าไปด้านในครับขู่แล้วโป่งมาลูกนี้ได้ขึ้นหาบอลขึ้นมา แต่ว่าหาเพื่อนทางซ้ายไม่เจอต้องเปลี่ยนข้ามมาให้บาด้าลีครับเดียงจี้เข้าหาเข้าเท้าซ้ายแล้วปั่นโค้งบอลก็ยังเหินออกไปไกลอยู่ดีครับ แล้วก็เป่านกหวีดจบครึ่งเวลาแรกครับไปด้านข้างเลยนะครับ เอกราชเปิดโด่งเข้ามาแล้วได้ลงลูกนี้แต่บัตเตอรี่กดไม่ลงครับ แต่ว่าไม่ยอมให้ผ่านครับสีไทย แต่กระบี่ก็เก็บได้แล้วโอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้เข้าบอลโอ้โหลอยคว้างเลยครับแต่ว่าผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อครับเป็นจังหวะได้เปรียบของกระบี่ อ้าวแต่ว่าเป่าหยุดเกมซะแล้วโอ้โหเอ็มว่าถึงกับทิ้งตัวเลยครับโอ้โห
คือผู้ตัดสินอาจจะเป่าช้าไปหน่อยเลยครับ นี่ครับ อุ่นลอยเลยครับอิทธิพลครับแล้วโดนลูกนี้นี่ หนักเลยครับสีไทยบูโกก
โอ้โหช่วยโฮจูแตะยาว บอลเข้าทางแล้วทิ้งยาวขึ้นหน้ามาเลยครับ พักบอลได้ อิมชังยุนมีทางซ้ายเติมขึ้นมาครับธรรมยุทธ์แล้วปาดยิงเข้ามาโอ้โหแต่ว่าตรงตัวของพานุพันธ์โอ้แต่ก็ยังมีสีไทยแย่งกลับมาได้ ยังเป็นเกมรุกต่อเนื่องครับของเชียงใหม่ทิ้งข้ามไปคิมโบยองจับบอลลงแต่โอ้โหไม่มีจังหวะยิง เปิดเข้ามาที่เสาไกลแล้วฮาเมดบัตเตอรี่ได้โขกตั้งกลับมาแต่ยังโดนสกัดไว้โอ้โหกะจะยิงสวนแต่ว่า ไม่โดนครับ หวดลมแล้วซัดมาลูกนี้โอ้โหบอลก็โรยๆไม่ตรงกรอบครับ เป็นเหลี่ยมที่เท้าซ้ายสามารถปั่นได้แล้วปั่นมาลูกนี้โอ้โหได้ลุ้นเหมือนกันแต่ติดเซฟของฟาฮัดบิลังโหลดครับ
เลยครับ โอ้จังหวะการยิงของบาด้าลีครับใส่ด้วยซ้ายลูกนี้แต่ก็เอาชัวร์ครับฟาหัด เนี่ยครับโอ้โหบอลโค้งสวยเลยครับ
ทางฝั่งซ้ายครับ สมภาคเปิดโค้งเข้าไปแล้วลงโอ้โหสะบัดมาโดยบาเตอรี่แต่ก็ไม่มีเพื่อนรับช่วงต่อครับ ย้ำกลับมาที่เสมอภาคอีกทีหนึ่งแล้วเปิดเข้าไปแล้วได้โมงโอ้โหตั้งคอแบบนี้แต่ว่าบาเตอรี่กดไม่ลงครับ
โอ้โหถือว่า
ย้อนกลับมาทางด้านซ้ายครั้งหนึ่งให้เสมอภาค ยังหาเหลี่ยมเปิดไม่ได้ครับ เข้ามาด้านในอีกทีหนึ่งจิโกซี่เอมบ้าโอ้โดนเข้าเร็วเหมือนกันก็ไม่รู้จะพลิกไปเล่นต่อยังไงแล้วดักได้ด้วยครับฟิลิปโปวิชแล้วผ่านมาได้โอ้โหหลุดมาถึงดิมชังยุนครับ บอลมาต่อโอ้โหแล้วดิมชังยุนพยายามจะพลิกไปเองแล้วเจอฮาเมดบักเตรี่ดับเครื่องชนครับได้ฟาวล์ ดิมชังยุนครับเปิดเข้าไปด้านในแล้วฟิลิปโปวิชดันขึ้นมาแล้วได้ยิงลูกนี้
โอ้โห
แต่เหมือนจะบอลกระดอนพื้นแล้วมาโดนแขนเขาโดนจับแฮนด์บอลหรือเปล่า
ใช่ครับไม่มีล้ำหน้าชัดเจนครับแต่เนี่ยแหละครับบอลตกพื้นแล้วมันมากระดอน โดนแขนพอดีครับโดนจับแฮนด์บอลไป แล้วตัดกลับมาเป็นบอลโต้กลับขึ้นมาอีกครั้งครับของทางเชียงใหม่
พงษ์วิทย์ให้มาแล้วหลุดมาแล้วครับดิมชังยุนได้ยิงลูกนี้แล้วยังติดเซฟครับโอ้โห
โอ้โห
โมงกจอไม่เข้าครับโอ้โหน่าเสียดายครับเชียงใหม่ FC
โอ้ครับจะดูลูกนี้ก่อนครับโอ้ชัดเจนไม่ล้ำหน้าครับพิมชังยุนเนี่ย เปิดโอ้โหน่าจะยิงเข้ามาครับแล้วก็โดนปัดเอาไว้ครับพนุพันธ์ปัดแล้วนี่ครับ บอลมันเหลี่ยมตรงนั้นมันสุดเหยียดพอดีครับ เปิดขึ้นมาของทางกระบี่น่าจะจบครับ
สุวัฒน์ยาดีครับทิ้งยาวขึ้นหน้ามาก็ยังเสร็จฟิลิปโปวิชอยู่ดีครับโอ้โห แล้วจับมาที่ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับ เป็นอันว่ากระบี่ FC กับเชียงใหม่ FC เสมอกันไป0-0ครับ